มาน่ะ มานี่ ดูไอ้ข่าวอะ รถมานี่เห็นไหมเยอะแยะ ข้าวก็หมดทำไงเนี่ย ข้าวก็หมดทำไงเนี่ย แม่กลับบ้านแล้วเนี่ยมาไม่กลางวันก็ไม่เจอกัน แม่ข้าวมาแม่เอายายอดก่อน ข้าวแม่ยายอดก่อน ไม่ต้องเห่าเลย จะเห่าทำไม เนี่ย ยา เดี๋ยวแม่ยาใส่ให้ข่าวก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวดำเดี๋ยว อืมเดี๋ยวเหยียบเดี๋ยวเหยียบข้าวมานี่ข้าวแม่ยาใส่แผลเร็ว แม่ยาใส่แผล ข้าวยาใส่คอก่อนเร็ว มา มานี่หาแม่เร็วมาเกาเร็ว ข้าวมาเกาเร็ว อืม ข้าวมานี่ มานี่แม่บอกมานี่ มานี่เร็วข้าวมา ข้าวมานี่ มามานี่มาหาแม่นี่ มาหาแม่ก่อนมาใกล้ๆ โอ้โห เอารถมาแล้วเก้งเอา เอารถเสียไปเก้งเถียวมานี่มา ไอ้ข้าวมานี่ ข้าวมา แม่มืดกันพอดีบอกว่ามานี่มานี่แม่ยาใส่คอก่อน แม่ยาใส่คอก่อน เนี่ย แม่ยาใส่คอก่อนดังมา เนี่ย ยาใส่อะ นะยาใส่คอก่อน ยายาใส่เห็บก่อนเร็ว อย่าดึงทุ่งแม่ขาดนะ นู่นนอนลง อืม จะเข้ามาใส่ไหมมีนิดเดียวเองรอดหนึ่งอะ แม่มีอะไรให้กินนะเนี่ย มีอะไรให้กินไหม ข้าวหมดแล้วเนี่ย ตายแล้ว เหลือสองไม้ ไม่กินเนี่ยมืดแล้วแม่มืดแล้วเนี่ย